สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง Need to Know นะครับ คุณผู้ชมครับ การขับรถเนี่ยนอกจากความอันตรายที่เกิดจากอุบัติเหตุแล้ว มันยังมีสถานการณ์คับขันอีกหลายอย่างนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และถ้าคุณไม่มีความรู้แล้วก็ไม่มีสติเพียงพอเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาร้ายแรงตามมาได้ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการรับมือหากเกิดสถานการณ์คับขันขึ้น ไปชมกันเลยครับ
ใต้ท้องรถเกยขอนไม้ แก้ไขโดยใช้ High Lift Jack ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีถ้าจะเข้าพื้นที่ทุรกันดาร ยกทางด้านหน้า หรือท้ายรถขึ้น แล้วผลักตัวถังด้านข้าง ให้รถเซปัดไปอีกด้าน ซึ่งจะทำให้แชสซีที่เกยอยู่หลุดออก การป้องกันเบื้องต้นนะครับ คือควรขับรถในลักษณะแนวทะแยงมุม โดยควบคุมคันเร่งและเบรก ให้ทำงานสัมพันธ์กัน ซึ่งจะช่วยให้ช่วงล่างไม่ไปกระแทกกับสันบนของเนินครับ ถังน้ำมันรั่ว วิธีแก้ไขเบื้องต้นสำหรับอ่างน้ำมันเครื่อง ให้หาไม้มาเหลาให้พอดีที่จะอุดรูรั่ว แต่ถ้าเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิง อาจใช้กิ่งไม้อุดได้เช่นกัน หรือใช้สกรูตัวเล็ก รวมถึงใช้หมากฝรั่งมาอุดรู แล้วปิดทับด้านนอกด้วยเทปกาว และรีบออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด หลงทาง การเข้าพื้นที่นะครับ ถ้าไม่มีเข็มทิศหรือความชำนาญเพียงพอ มีสิทธิ์ที่จะหลงจนหาทางออกไม่ได้ วิธีแก้ไขคือทำสัญลักษณ์กันหลงทิศ ใช้เชือกผูกตามต้นไม้ ผูกคล้องเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะจุดทางแยก และเวลาขับรถ ควรจะรอเพื่อนร่วมทางที่มาด้วยกัน มิฉะนั้นแล้วอาจจะหลงทางไปกันใหญ่ครับ รถจมน้ำ เมื่อตกน้ำรถจะยังไม่จมทันทีนะครับ แต่จะค่อยๆ จมลงทีละน้อย เพราะฉะนั้นตั้งสติให้ไวที่สุดครับ เมื่อรถนิ่ง รีบปลดเข็มขัดนิรภัยทันที พร้อมยกศีรษะให้สูงเหนือระดับน้ำที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้น และรีบเปิดกระจกออกทางหน้าต่าง หรือถ้าระบบไฟฟ้าไม่ทำงาน จนไม่สามารถเปิดกระจกได้ ให้หาวัตถุของแข็งมากระแทกกระจกให้แตก แล้วรีบปีนออกจากตัวรถ กระจกแตก กรณีที่กระจกแตกร้าวจนมองไม่เห็น และจำเป็นต้องเอากระจกออก ให้เอาผ้าหรือผ้ายางรองพื้นรถ มารองไว้บริเวณคอนโซล พื้นรถและบริเวณกระโปรงหน้ารถ เพื่อให้เก็บเศษกระจกได้ง่าย จากนั้นใช้ใบไม้ หรือวัสดุแข็ง ดันกระจกที่ร้าวให้หล่นลงบนผ้ายางที่ปูไว้ โดยใช้ผ้าชุบน้ำซับเศษกระจกที่ตกหล่นออกให้หมด พร้อมกับขับรถอย่างช้าๆ ใส่แว่นตา ป้องกันเศษกระจก ดิน และหินกระเด็นเข้าตาครับ
หวังว่าข้อมูลที่ได้รับไปจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในขณะขับรถ แล้วกลับมา Need to Know กันได้ใหม่ครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ